สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ผลไม้ป่าที่กำลังหายากครับ คือหมากผีพวนนะฮะ หมากผีพวนนะครับ นี่แหละครับ สำหรับผู้ใดอายุสี่สิบขึ้นครับ คงสิจำได้ดอกครับว่า มันเป็นจั่งใดรสชาติแบบใดนะครับ มันอยู่จั่งใดนะครับ สมัยก่อนที่หัวไร่ปลายนามีเบิดครับพี่น้อง อยู่ป่าอยู่ดงหลายครับ ปัจจุบันนี้บ่เหลือแล้วล่ะนะฮะ นี่ครับ ลูกเหลือง ลูกเฮิม มันออกสีเขียวครับ เขียวแล้วก็มาเหลือง เหลืองแล้วก็มาส้ม ส้มแล้วก็มาแดงนะฮะ นี่แหละครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ บักผีพวน ต้นยางนาหลากหลายครับอยู่นี่นะฮะ อันนี้ก็บ่อปลานะครับ จากไหนากลายเป็นไรนาสมผสมครับ หลากหลายแนวกินนะฮะ อ่ะ มาซิมพี่น้องว่าเป็นยังไงรสชาตินะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นผลไม้ป่าครับ ปัจจุบันเริ่มหากินยากครับนี่ หมากผีผวนนะฮะ สมัยน้อยมากินครับ มากิน สมัยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เฮ็ดไร่นานะฮะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ออกหวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีฝาดนิดนึงนะฮะ นี่เปลือกกินได้ เปลือกมันออกมันมันฝาด สมัยนี้กินแบบนี้แหละครับ กินแบบนี้เลยนี่มันเป็นความรู้สึกทางใจครับ เพราะว่าเรากินหยำแต่ละคำเนี่ยมันนึกถึงรสชาติของสมัยแต่กี้ สมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปหากินนำป่านำดงนี่ฮะ ปลอดภัยไร้สาร อืม กินทั้งเปลือกเลยครับ มันกินอะไรคล้ายๆ คล้ายๆองุ่นนั่นแหละนะฮะ ถ้า ถ้าสุกหลายมันก็สิหวานจัดนะครับ อันนี้มันออกเฮิมๆออกส้มๆ นี่ สำหรับผู้ใดอยากมีไว้ปลูกติดหัวติดสวนเด้อครับ ไปหาซื้อได้ครับมีขายได้อครับมีขาย ต้นหนึ่งกะ ผมซื้อมาสามต้นร้อยนะครับ ต้นละสามสิบห้าบาท มีขายครับทุกหม่องทุกบ่อน สำหรับผู้ใดอยู่อำเภอสว่างแดนดินก็อยู่หม่องตลาดนี่นะครับหม่องอำเภอสว่างแดนดินนี่แหละมีขายนะครับ ผมซื้อมาประมาณ เกือบยี่สิบต้นนะฮะ ตอนที่ผมฝังไว้ตามต้น ฝังไปตามต้นยางนานะครับ เพราะมันจะเป็นไม้เลื่อยมันจะขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่ สำหรับคนอยากปลูกก็คือให้ปลูก ไว้กับต้นไม้ใหญ่ครับ เพราะว่าต้นไม้มันจะใช้ต้นไม้ เป็นเครือขึ้นไปนะครับ มันเป็นไม้เลื้อยนะครับเป็นขึ้นไม้เลื้อย ไปปลูกกันครับพี่น้องนี่ผมปลูกมาสามปีครับได้กินได้กินสองปีกว่าเกือบสามปี ได้กินหน่วยครับ ปลูกครั้งเดียว มีกินตลอดชีพครับยันชั่วลูกชั่วหลานนะฮะ สำหรับผู้ใดอยากมีไว้ก็ลองไปหาเบิ่งครับ นะฮะ หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ มันมีเหลือง เฮิมสิมีเหลืองแล้วก็มีแดง แล้วก็มีส้ม อันนี้ออกส้มครับ เดี๋ยวมันจะออกแดงแดงสหวานเจี๊ยบเลย แต่มันออกส้ม หวานอมเปรี้ยว กินทั้งเม็ดครับกินทั้งเมล็ด โอเคครับผมก็จะนั่นไปปลูก ผมก็จะไม่ได้ไปลองปลูกดูว่าจะเกิดไหมนะครับ อ่ะไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ